ความรู้สึกของแฟนบอลหลังจบการแข่งขัน
รู้สึกไงกับเกมวันนี้ลูกอ่ะ
ก็เอาเป็นว่าเอาหนึ่งแต้มไปก่อนแล้วกัน
หนึ่งแต้มไปก่อน
ใช่
รู้สึกเสียใจหรือว่า กับ แต้มเดียวไหมหรือว่าอยากอยากชนะวันนี้
ก็อยากชนะครับ เพราะว่าน่าจะดีกว่าถ้าชนะ
ความรู้สึกหลังเกมก็คือ เกมดูอึดอัดนิดหน่อยสำหรับศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าผลก็น่าจะตามคาด แต้มเดียว ส่วนมากจะโดนเขาบุกส่วนใหญ่ ก็แต้มเดียวถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ
A very good result tonight. Seems better than last time I come, so a lot better, a lot better team performance. ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ผมว่าศรีสะเกษเขา แก้เกมมาดี ไม่ได้มาไม่ได้มาบุกเนาะแต่ว่า
มาตั้งรับ
มาตั้งรับ แต่ว่าผมว่ามาเอาแต้มมาเอาแต้ม
แต้มหนึ่งแต้มโอเคแล้ว
ถือมีแต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคโอเคแล้ว
โอเค
จริงๆก็ดูไม่เต็มเกมเนาะแต่ว่าถ้าถามว่า หลังเกมเป็นยังไงคือผมมองว่าอย่างน้อย วันนี้เราทำได้ดีในจังหวะเรื่องของการทำเกมรุก แต่ว่าเราอยู่ที่ว่าปัญหาของเราคือจังหวะจบอย่างเดียว กับเกมรับที่วันนี้ต้องถือว่าชื่นชมนะเพราะว่าตัวต่างชาติศรีเกษวันนี้เราทำแบบว่าไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยมากมายเลย เรามีโอกาสยิงเข้าด้วย แต่ว่าปัญหาคือนั่นแหละครับ ในเมื่อกรรมการตัดสินว่าเป็นฟาวล์ก่อนหน้าก็ถือว่าต้องเป็นฟาวล์ไป
ก็เสียดายครับที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ ครับ แต่ได้หนึ่งแต้มก็โอเคครับ
ดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้ถือว่าน่าพอใจ แต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรต้องแก้ไขครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเทโรทีมนี้เนี่ยยังต้อง มีต้องการประสบการณ์อีกเยอะต้องการเวลาต้องการอะไรเนี้ยให้การที่เราอยู่ใน ที สองต่อไปเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ ประมาณนี้ครับ
ยังไงก็ให้กำลังใจต่อครับ
ส่วนพี่นะครับวันนี้นะครับหนึ่งแต้มก็ถือว่าสมควรแล้วเพราะว่าวันนี้เราก็เล่นยังยังยังไม่ดีพอศรีสะเกษก็มาดีนะครับศรีสะเกษก็มาดีต้องให้เครดิตเขาด้วยวันนี้หนึ่งคนหนึ่งแต้มถือว่าเหมาะสมขอบคุณครับ